بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้อง ผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้นะครับก็คือ สาเหตุประการที่สามที่จะปกป้องให้เรารอดพ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับนั่นก็คือการอ่านสองอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ นั่นก็เริ่มตั้งแต่อามานัรรอซูลุบิมาอุนซิลอิลัยฮิมิรร็อบบิฮิวัลมุมินูน กุลลุนอามานะบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิเรื่อยไปจนกระทั่งจบซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับทั้งหมดสองอายะห์ด้วยกันนะครับซึ่งการอ่านสองอายะห์ในตอนท้ายของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นี้นะครับเป็นสิ่งที่มีความประเสริฐและมีความดีงามอย่างมากนะครับเพราะสองอายะห์นี้นั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเป็นสองอายะห์ที่มีความประเสริฐที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แจ้งข่าวดีนะครับกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงความประเสริฐของสองอายะห์นี้ตั้งแต่ก่อนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะได้รับการประทานลงมาที่นครมะดีนะห์อีก นั่นก็คือคืนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ได้เดินทางขึ้นไปเพื่อรับบทบัญญัติเกี่ยวกับการละหมาดห้าเวลานะครับในค่ำคืนที่เรารู้จักกันว่าอันอิสราอ์วัลมิอรอจนะครับ ตอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางไปจนกระทั่งถึงชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ด และก็ขึ้นไปถึงจุดที่สูงกว่าชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดเนี่ย นะครับณจุดนั้นท่านรอซูลได้เห็นต้นพุทรา ที่เรียกว่าซิดเราะตุลมุนตะฮานะครับซึ่งหมายถึงต้นพุทราที่อยู่ณดินแดนอันไกลโพ้นซึ่งในบางรายงานได้ระบุว่ารากของมันเนี่ย นะครับอยู่ที่ชั้นฟ้าชั้นที่หกแต่ลำต้นของมันและกิ่งก้านของมันแผ่ไพศาลด้วยความสูงใหญ่จนกระทั่งว่าส่วนใหญ่ของต้นไม้ต้นนี้ต้นพุทราต้นนี้เนี่ยอยู่ที่เหนือชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดนั่นเองตามรายงานหะดีษได้ระบุบอกว่าอุอติยะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะลาซัน ในค่ำคืนนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับสามประการนะครับ อุอติยะอัศศอลาวาตุลคัมส์ประการแรกก็คือท่านรอซูลได้รับบทบัญญัติเกี่ยวกับการละหมาดห้าเวลาวะอุอติยะคอวาตีมะซูเราะตินบะกะเราะห์ประการที่สองท่านรอซูลได้รับ ตอนท้ายของซูเราะห์อัลบะกะเราะห์นั้นหมายถึงสองอายะห์สุดท้ายนะครับ วะกุฟิรลิมันลัมยุชริกบิลลาฮิมินอุมมะติฮิชัยอะอัลมุกฮิมาตนะครับและประการที่สามก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับคำมั่นสัญญาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า สำหรับประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์จะอภัยในความผิดที่เป็นบาปใหญ่ให้แก่พวกเขาในวันกิยามะห์ ตราบใดที่คนคนนั้นไม่มีชิริกติดตัวไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาสัญญาว่าพระองค์จะอภัยในความผิดให้แก่บ่าวคนนั้นจากประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อีกหะดีษอีกรายงานหนึ่งพี่น้อง นะครับตอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่กับญิบรีลอะลัยฮิสสลามนะครับในระหว่างที่ท่านรอซูลพูดคุยกับญิบรีลอยู่นั้นท่านรอซูลได้ยินเหมือนเสียงประตูเปิดจากด้านบน ของท่านรอซูลคือที่ ฟากฟ้านะครับ ญิบรีลก็บอกกับท่านรอซูลบอกว่า มุฮัมมัดนี่คือเสียงของประตูบานหนึ่งของชั้นฟ้าดุนยา ซึ่งประตูบานนี้ไม่เคยถูกเปิดออกมาก่อน และหลังจากนั้นมาลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งก็ลงมาจากประตูบานนั้นนะครับญิบรีลอะลัยฮิสสลามก็บอกกับท่านรอซูลอีกบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดโอมุฮัมมัดเอ๋ยมาลาอิกะฮ์ท่านนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมาไม่เคยลงมายังพื้นดิน นี่เป็นการลงมาครั้งแรกและการลงมาในครั้งนั้นมาลาอิกะฮ์ท่านนั้นได้นำความประเสริฐ นะครับของสองสิ่งได้มาแจ้งแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามรายงานหะดีษได้ระบุบอกว่ามาลาอิกะฮ์ท่านนั้นได้กล่าวกับท่านรอซูลบอกว่าอับชิรบินูรอยนิอูตีตะฮุมาลัมยุตะฮุมานบียุนกับลัก นะครับฉันขอแจ้งข่าวดีแก่ท่านด้วยกับรัศมีทั้งสองที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานให้แก่ท่านซึ่งไม่เคยมีนบีท่านใดก่อนหน้าท่านได้รับมาก่อนนั่นก็คือฟาติฮะตุลกิตาบนั่นก็คือซูเราะห์อัลฟาติฮะห์วะคอวาตีมุซูเราะตินบะกอเราะห์นะครับและในตอนท้ายของซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ ลันตุกเราะลันตักเราะบิฮารฟินลันตักเราะบิฮารฟินมินฮุมาอิลลาอุอตีตะฮูไม่ว่าท่านจะอ่านพยัญชนะใดจากสองสิ่งนั้นเว้นแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานสิ่งนั้นให้แก่ท่านฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับสองอายะห์นี้จึงเป็นอีกสองอายะห์ที่มีความสำคัญกับชีวิตของผู้ศรัทธาทุกคนที่เราทุกคนจำเป็นที่จะต้องท่องจำให้ขึ้นใจนะครับและการท่องจำของเรานั้นเราจะได้รับกับความดีงามและภาคผลและความประเสริฐและเป็นสิ่งที่จะปกป้องตัวเราได้นั้นไม่ใช่เราท่องจำเหมือนนกแก้วนกขุนทองพี่น้องแต่หากว่าการท่องจำของเราจะต้องเป็นการท่องจำมาจากความรู้ของเรา และความเข้าใจในความหมายของสองอายะห์นี้และเราจะต้องปฏิบัติตามและยึดมั่นให้ตรงตามสิ่งที่เราได้ อ่านจากสองอายะห์นี้เราถึงจะได้รับกับความดีงามและได้รับกับภาคผลและความประเสริฐ ประการ เหล่านั้นนะครับฉะนั้นสองอายะห์นี้อ่านเมื่อไหร่พี่น้อง อ่านเมื่อเข้าสู่เวลากลางคืนกลางคืนเริ่มเมื่อไหร่กลางคืนเริ่มตั้งแต่ อาซานละหมาดมักริบแปลว่าเมื่อถึงเวลาละหมาดมักริบได้มีการอาซานและแปลว่าด้านดวงอาทิตย์ตกดินแล้วนั่นหมายถึงกลางคืนได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเราสามารถที่จะอ่านสองอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ได้เลยพี่น้องนะครับเวลาที่สองก็คืออ่านที่บ้านนั่นหมายถึงเมื่อเมื่อเริ่มเข้าสู่เวลากลางคืนเราสามารถที่จะอ่านณที่ใดก็ได้จะอ่านนอกบ้านก็ได้จะอ่านที่มัสยิดก็ได้ ใช่ไหมครับแต่แต่เวลาที่สองซึ่งเป็นเวลาที่ดีนั่นก็คือเราอ่านเมื่อเข้าสู่เวลากลางคืนและก็อ่านในบ้านนะครับเพราะเราจะได้รับภาคผลที่เพิ่มเติมขึ้นจากการอ่านในเวลาปกตินั่นเองนะครับฉะนั้นอ่านหนึ่งครั้งพี่น้องเมื่อเข้าสู่เวลากลางคืนนะครับแล้วก็อ่านในบ้านของเราซึ่งสิ่งที่จะได้รับนั้นเชคท่านได้อธิบายไว้ถึงความประเสริฐนะครับถึงสองประการด้วยกันประการแรกก็คืออัลกาฟียะตุมินกุลลิชัยอินนะครับการอ่านสองอายะห์นี้จะเป็นการเพียงพอแล้วสำหรับทุกสิ่งแปลว่าเป็นการเพียงพอแล้วที่อัลลอฮฺตะอาลาจะปกป้องคนคนนั้นให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีและความชั่วร้ายอ่านสองอายะห์นี้พอแล้วที่อัลลอฮฺตะอาลาจะปกป้องคนคนนั้นให้รอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีและความชั่วร้ายอีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นการเพียงพอแล้วสำหรับการที่เขาไม่ต้องลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนแปลว่าการอ่านสองอายะห์นี้นะครับเป็นการทดแทนการลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนเพราะอะไรเพราะสองอายะห์นี้ประมวลไปด้วยสิ่งที่ดีงามมากมายพี่น้องทั้งเรื่องของหลักการอีมานใช่ไหมครับหลักการอีมานถูกกล่าวเอาไว้ในสองอายะห์นี้อย่างครบถ้วนเรื่องของหลักการอิสลามใช่ไหมครับและเรื่องของความดีงามใช่ไหมครับเรื่องของเรื่องของการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการขออภัยโทษและความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นทั้งสองสิ่งแม้แต่แม้กระทั่งการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ถูกกล่าวเอาไว้ในสองอายะห์นี้ฉะนั้นเราจะต้องอ่านด้วยด้วยหัวใจที่เรารู้ถึงรู้และเข้าใจความหมายและเชื่อมั่นและปฏิบัติตามให้ตรงพี่น้องเราถึงจะได้รับกับความดีงามฉะนั้นประการแรกประโยชน์ประการแรกที่จะปกป้องตัวเราก็คือเป็นการเพียงพอแล้วสำหรับทุกๆสิ่งนะครับดังหะดีษของท่านอบีมัสอูดินรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันอันซอรีนะครับท่านเป็นชาวนครมะดีนะห์ท่านได้เล่าว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันกอรอบิลอายะตัยนิมินอาคิริซูเราะติลบะกอเราะห์ฟีไลละตินกะฟะตาฮูท่านรอซูลบอกผู้ใดก็ตามที่ในเขาได้อ่านสองอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ ในเวลากลางคืนนั่นเป็นการเพียงพอแล้วสำหรับเขาสองอายะห์นั้นพอแล้วพอแล้วสำหรับการที่เขามันจะลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนใช่ไหมครับแต่หากว่าคนที่มุ่งมั่นที่จะแสวงหาและขวนขวายคุณงามความดีก็ควรที่จะลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนที่รอซูลพูดเช่นนี้เพราะเป็นการบอกให้รู้ถึงความยิ่งใหญ่และผลบุญอันมากมายที่มีอยู่ในสองอายะห์นี้ของซูเราะห์อัลบะกอเราะห์นะครับและอีกประการก็เป็นการเพียงพอแล้วที่จะปกป้องบ่าวคนนั้นให้รอดพ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายและชัยฏอนมารร้ายนั่นเองนะครับ ประโยชน์อีกประการหนึ่งเช่นบอกอัตตอริดะตุลิชชัยฏอนิลิมุดดะติซะลาซะลายาลินมินัลมันซินอีกประการก็คือเป็นการขับไล่ชัยฏอน นะครับให้พ้นไปจากบ้าน นะครับสามวันด้วยกันหมายความว่าหากว่าอ่าน สองอายะห์นี้ของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ในบ้านเมื่อเมื่อเข้าสู่เวลากลางคืนอัลเลาะห์ตะอาลาจะปกป้องและคุ้มครองบ้านหลังนั้นให้รอดพ้นจากชัยฏอนสามคืนแปลว่าชัยฏอนจะเข้าบ้านไม่ได้ตามหะดีษของท่านนุอามันอิบนุบะชีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะตะบารักวะตะอาลากะตะบะกิตาบันกับละอันยัคลุกัสสมาวาติวัลอัรฎบิอัลฟัยอามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงบันทึก เอาไว้ในเลาฮิลมะห์ฟูซนะครับอัลลอฮฺตะอาลาได้บันทึกเอาไว้ก่อนที่พระองค์จะทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินเป็นระยะเวลาถึง สองพัน ปีด้วยกันก่อนที่อัลลอฮฺตะอาลาจะสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน สองพัน ปีอัลลอฮฺตะอาลาได้บันทึกสิ่งนี้เอาไว้ วะอันซะละมินฮุอายะตัยนิคตะมะบิฮิมาซูเราะตัลบะกะเราะห์ท่านรอซูลบอกว่าและหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานลงมาจากเลาฮิลมะห์ฟูซนะครับและในทุกครั้งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานสิ่งใดลงมาก็ตามในเลาฮิลมะห์ฟูซแปลว่าพระองค์ได้ทรงกำหนดเอาไว้แล้วและสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกำหนดเอาไว้ก็มีระยะเวลาที่ระบุเอาไว้พระองค์จะประทานลงมาตามสิ่ง ที่ถูกกำหนดและถูกบันทึกและระยะเวลาที่พระองค์ได้ทรงกำหนดเอาไว้แต่ไม่ได้หมายความว่าการที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมานั้นพระองค์ไม่ได้กล่าวอัลลอฮฺตะอาลากล่าวทุกครั้งแก่ ญิบรีลอะลัยฮิสสลามทุกครั้งที่ญิบรีลนำกุรอานลงมาอัลลอฮฺตะอาลาจะกล่าวกับญิบรีลซ้ำอีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บันทึกเอาไว้ในเลาฮิลมะห์ฟูซนะครับ ท่านรอซูลบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานสองอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ลงมา วะลาตุกรออานิฟีดารินฟะยักรบะฮาชัยฏอนุนซะลาซะลายาลินนะครับและไม่มีบ่าวคนใดที่เขาได้อ่านสองอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ในบ้าน เว้นแต่ว่าชัยฏอนจะไม่เข้าใกล้บ้านหลังนั้นเป็นระยะเวลาถึงสามคืนด้วยกัน ฉะนั้นความหมายที่บอกว่าไม่เข้าบ้าน กับไม่เข้าใกล้บ้านหลังนั้นความหมายแตกต่างกันพี่น้องเพราะหากว่าท่านรอซูลบอกว่าชัยฏอนจะไม่เข้าบ้านสามคืนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีความประเสริฐแล้วแต่ท่านรอซูลไม่ได้พูดแค่นั้นท่านรอซูลพูดในความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือชัยฏอนไม่กล้าที่จะเข้าใกล้บ้านหลังนั้นถึงสามวันสามคืนด้วยกันฉะนั้นนี่เป็นความประเสริฐที่เราทุกคนควรจะต้องรักษาคุณงามความดีเหล่านี้เอาไว้โดยเหตุนี้เชคจึงกล่าวไว้ในตอนท้ายนะครับซึ่งเป็นประโยชน์อีกประการหนึ่ง ตามคำพูดของท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวบอกว่ามากุนตุอรออะฮัดันยะอกิลุยะนามุกับละอันยักรออันอายาติอัลซะลาซะมินอาคิริซูเราะตินบะกะเราะห์ท่านบอกฉันไม่เคยเห็นใครเลยที่มีสติปัญญา ฉันไม่เคยเห็นใครเลยที่มีสติปัญญาที่มีความเฉลียวฉลาด ที่เขาจะนอนโดยที่เขาไม่ได้อ่านสามอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ ท่านอาลีบินอบีตอลิบเนี่ยไม่ได้บอกเพียงแค่สองอายะห์สุดท้ายคืออามานะรอซูลจนจบนะครับแต่ท่านกล่าวไปถึงอีกอายะห์หนึ่งก่อนหน้าอามานะรอซูลนั่นก็คือลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎิวะอินตุบดูมาฟิอันฟุซิกุมเอาตุคฟูยุฮาซิบกุมบิฮิลลาฮ์ฟะยัฆฟิรุลิมันยะชาอุวะยัฆฟิรุฟะยัฆฟิรุลิมันยะชาวะยุอัซซิบุมันยะชาวัลลอฮุอะลากุลิชัยอินกอดีรนะครับฉะนั้นนี่เป็นอีกอายะห์หนึ่งที่เราควรจะต้องจดจำและเป็นอีกอายะห์หนึ่งที่เราควรจะต้องอ่านในบ้านของเราก่อนที่เราจะนอนนั่นเองฉะนั้นถ้าเป็นน้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับนี่คือคุณงามความดีนี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์จะอาลาได้ให้รอซูลของพระองค์สอนพวกเราเพื่อเป็นการที่จะปกป้องตัวของเราให้รอดพ้นไปจากสิ่งที่ไม่ดีให้รอดพ้นไปจากชัยฏอนให้บ้านของเราและครอบครัวของเรารอดพ้นไปจากการกระซิบกระซาบและความชั่วร้ายของชัยฏอนมารร้ายนั่นเองนะครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราและช่วยเหลือพวกเราและปกป้องพวกเราให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีและสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งสิ่งที่เรามองเห็น และสิ่งที่เรามองไม่เห็นวะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม